สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี 61 นะครับก็มาถึงคิวข้อที่ 60 แล้วครับซึ่งเป็นข้อสอบ ยังไงอ่ะเป็นข้อสอบปรนัยข้อสุดท้ายแล้วเย่ <laughs> ฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube Chem Care ของครูด้วยนะครับ CHEM วรรค CARE หรือผ่านทาง FanPage Facebook ของครูด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับโอเคไปดูข้อสอบข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ สำหรับข้อสอบข้อที่ 60 นี้เขาถามว่าฟองอากาศฟองหนึ่งมีปริมาตร 2.10 ลูกบาศก์เซน ลอยจากก้นทะเลสาบ ซึ่งมีอุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียสและความดัน 5.66 ATM ขึ้นมายังผิวน้ำซึ่งมีอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และความดัน 1 ATM ฟองอากาศนี้จะมีปริมาตรสุดท้ายเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคเราก็มาวิเคราะห์ข้อสอบกันก่อนนะครับว่าข้อสอบเนี่ยเขาถามอะไรบ้างสิ่งที่ข้อสอบก็ถามเลยก็ถามว่าปริมาตรสุดท้ายครับ เป็นกี่ลูกบาศก์เซนนะปริมาตรสุดท้ายเป็นกี่ลูกบาศก์เซนดังนั้นเราก็ไปวิเคราะห์ข้อสอบครับว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับก็คือให้ปริมาตรเริ่มต้นมาก็คือ V1 นะ 2.10 แล้วก็ให้อุณหภูมิมาด้วยครับแต่ว่าอุณหภูมิที่เขาให้มานี้ในหน่วยองศาเซลเซียสถูกไหมดังนั้นเนี่ย T1 ตรงนี้เราต้องแปลงเป็นเคลวินก่อนถูกไหมครับถ้าจะคำนวณเกี่ยวกับแก๊ส ก็เป็น 273 นะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นเคลวินก็คือเอาหน่วยองศาเซลเซียสบวกกับ 273 ก็จะได้ หน่วยของเคลวินออกมานะครับ273บวก10ก็กลายเป็น 283 ครับ เคลวิน ต่อมาครับโจทย์บอกความดันมาด้วยนี่ความดันก็เป็น P1 ครับเท่ากับ 5.66 โอเคเขาเขียนมาให้แล้วนะไม่ต้องแปลงอะไร ต่อมาครับ ฟองอากาศเนี่ยมันขึ้นมายัง ผิวน้ำอ่ะแล้วก็มีอุณหภูมิเห็นไหมอุณหภูมิอีกแล้วแสดงว่าเป็น T2 ครับ แปลงครับแปลงเป็นเคลวินก่อนครับ273บวก27ครับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ300เคลวินครับโอเคจากนั้นนี่ความดันครับเขาบอกความดันอีกแล้วเป็น P2 ดังนั้นปริมาตรสุดท้ายก็ต้องเป็น V2 ดังนั้นสูตรที่จะใช้นะครับก็คือง่ายๆ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ถูกไหมแล้วข้อนี้นะครับเขาให้หาอะไรครับเขาให้หา V2 นะครับดังนั้นแทนค่าครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายข้างนะ P1 ครับเท่ากับเท่าไหร่ P1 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 5.66 นะครับ 5.66 ATM V1 ครับ V1 2.10 2.10 โอเคหมด T1 ครับ T1 เท่ากับ283ครับ P2 หา P2 ก่อนตาลาย1นะครับ <laughs> V2 เราต้องการหา T2 ครับ T2 300ครับ เพื่อให้ง่ายนะครับเราก็ย้ายสิครับย้ายครูย้ายนะครับดังนั้น V2 ก็เท่ากับ 5.66 คูณอยู่กับ 2.10 หารด้วย283นะครับแล้วก็คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย300นะครับเพราะว่า300ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ1คูณ v2 ก็เอ้ย1คูณ v2 ก็ได้ v2 อยู่แล้วถูกไหมดังนั้นคำตอบที่เกิดขึ้นได้เท่าไหร่ครับก็ครูขออนุญาตจิ้มเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับก็ 5.66 คูณ 2.10 คูณ300นะครับแล้วก็หารด้วย283ปุ๊บเท่ากับเท่าไหร่ครับง่ายเลยข้อนี้ 12.6 ลูกบาศก์เซนครับปิดท้ายข้อสอบได้สุดยอดมากนะครับไม่ยากเท่าไหร่ข้อนี้ตอบเลยครับว่า 12.6 ลูกบาศก์เซนจะสังเกตเห็นว่าข้อสอบสอวน.รู้สึกว่าปีนี้นะจากข้อ1จนถึงข้อ60ครูบอกเลยครับข้อ1ถึงข้อ30ง่าย ข้อ30จนถึงข้อ40 50เนี่ย ยาก และข้อ50เป็นต้นมา50ถึง60อ่ะง่าย นะครับจะสังเกตเห็นว่าช่วงกลางๆแล้วก็หน่วงไปทางท้ายนิดนึงมันจะยากเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณสัมพันธ์ซึ่งถามว่ามันยากไหมคำตอบมันไม่ได้ยากแต่มันจะยากตรงคิดเลขอะครับจุดทศนิยม 2-3 ตำแหน่งมั่งกว่าจะบวกลบเลขเสร็จนี้หมดเวลากันพอดี ดังนั้นเพื่อที่จะให้นักเรียนทำข้อสอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนี้ก็คือฝึกครับต้องฝึกการบวกลบคูณหารต้องฝึกการทำโจทย์แบบเนี้ยบ่อยๆแล้วนักเรียนจะชินแล้วก็ฝึกการตัด choice ถ้าตัด choice เนี่ยเราจะทำข้อสอบได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นไม่จำเป็นต้องคิดเลขให้มันแบบตรงเป๊ะๆแต่ว่าก็เป็นค่าประมาณก็ได้นะครับโอเคมาถึงข้อ60แล้วครูขอกำลังใจจากนักเรียนหน่อยนะครับช่วยพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะหรือว่าพิมพ์คำติชมหรือว่าอะไรก็ได้มาที่คอมเมนต์ในช่อง YouTube ได้เลยนะครับหรือช่วยกดสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะพาไปยังลิงก์ของ FanPage Facebook ของครูช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับนักเรียนคำคมของครูก็คือความพยายามของคนเราไม่เคยสูญเปล่าครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับบ๊ายบาย